สวัสดีครับเจจากโฮมไมเนอร์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับร้านผัดไทยประตูผีนะครับ ก็เขาทำร้านใหม่นะครับตกแต่งสวยงาม มีของเก่า มีติดแอร์นะครับผม นี่ครับไทย ผัดกัน ไฟลุก นี่ครับเราก็สั่งน้ำส้ม นะครับ ผัดไทย
ตกลงรวมใช่ไหม
รวมรวมอะไร
รวมสายกับ power
อ่าจ้ะ
S เก้า สิบสี่ สิบสอง เครื่องนะ มันรวมหมดแล้วนี่ ใช่ปะ
ใช่ใช่รวมให้
รวม พี เอส ยู กับสายไฟ แล้วครับ อืมร้านเท่าไหร่
เขาโอนเท่าไหร่นะ
แสนสี่พันสี่ร้อย
อ๋อ โอเค เดี๋ยวค่อยจัดส่งให้ โอเค กุ้งนะครับ โอเค ขอเวลากินนะครับบ๊ายบาย
เยอะนะเราตอน